แม่ค่ะขออนุญาตถามในฐานะผู้จัดค่ะเรื่องนี้เรื่องราวของ Swing Kick นี่เริ่มต้นจากยังไงบ้าง
คือ Swing Kick นะมันเป็นซีรีส์มวยไทยนะครับ เราถือว่า คือมวยไทยเนี่ยมันเป็นอะไรที่ขายได้อยู่แล้วทั่วโลกแล้วนะฮะซึ่งต่างชาติเนี่ยรู้จักเราทั่วโลกก็จะมี ค่ายมวยเนี่ยเป็นร้อยเป็นพันเลยนะทั่วโลกมันเป็น ซอฟต์พาวเวอร์ได้เลยนะ เราก็เลยคิดว่าอยากจะทำซีรีส์เรื่องหนึ่งซึ่งเผยแพร่เรื่องมวยไทยด้วยนะครับ ให้ตอกย้ำขยี้เข้าไปอีกนะฮะแล้วก็ทำให้แบบมันมีเรื่องราวมีวาไรตี้มีแบบว่า เขาเรียกว่ามีหลายครบรสอยู่ในเรื่องนี้เลยนะครับ แต่จริงๆแล้วจะสื่อความเป็นมวยไทยให้ต่างชาติได้รู้มากขึ้นกันตอกย้ำนะครับ
วันนี้จะปล่อย pilot ให้ได้ชมแล้วรู้สึกยังไงบ้างคะ
ครับ วันนี้คือ เราตั้งใจทำงานมากเลยนะครับ เพราะว่ายิงบทยาบท pilot เราก็แก้อยู่นะครับ แก้สองสามรอบเพราะเรามีประสบการณ์จากเรื่องแรกนะครับเรื่องที่สองนี้รับรองว่า ถึงพริกถึงขิงแน่นอนนะครับ แล้วถ้าไม่ดีไม่ปล่อยผ่าน โดยที่ pilot วันนี้รู้สึกว่า ผลตอบรับน่าจะดีครับเพราะดูจากกระแส ด้านหลังนะที่มีกิจกรรมแล้วก็มีคนมาร่วมเยอะแยะมากเลยนะครับ คิดว่าเรื่องนี้น่าจะเป็นสัญญาณที่ดีนะครับ ในการที่จะ ไปการทำ production จริงนะครับ ซึ่งเราตั้งใจจะมีทั้งหมด 8 EP นะครับ
ตอนเริ่มโปรเจกต์นี้ต่างชาติสนใจเยอะมากเรารู้สึกยังไงบ้างคะ
ยังไงนะฮะ
ต่างชาติสนใจโปรเจกต์นี้เยอะมาก
คือเรื่องนี้ต่างชาติเยอะนะครับ เพราะจริงๆเรื่องเก่าเรามีฐานแฟนคลับอยู่ทั้งหมด 15 ประเทศนะครับ ทั่วทุกทวีปเลยนะทั่วโลกนะครับ ทั้งลาตินอเมริกาทาง จีนนะครับ แล้วก็ทางแบบยุโรปอังกฤษนะครับ มีหมดเลยนะฮะแล้วขนาดพอเริ่ม broadcast ไปเป็นตัวอย่างน้ำจิ้มเล็กๆน้อยๆนะแฟนคลับกระแสตอบ inbox มาแบบเยอะมากทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น YouTube ไม่ว่าจะเป็นFacebook หรือต่างๆนะแล้วโดยกระแสจากน้องๆนักแสดงด้วยนะครับ แล้วก็จากบริษัทเริ่มเบียดเองด้วยนะครับ ที่ทำเรื่องแรกไว้ดีแล้วนะครับ
หลังจากปล่อย pilot แล้วแผนต่อไปของซีรีส์เรื่องนี้จะเริ่มเปิดกล้องเมื่อไหร่ยังไง
ก็หลังจากวันนี้นะครับ ซึ่งวันที่ทำที่เป็นฉาย pilot นะครับ ซึ่ง happy แล้วนะกำลังใจมาท่วมท้นเลย เราจะทำ production ประมาณปลายปีนี้นะครับอีกประมาณเดือนกว่านะครับ แล้วก็ตั้งใจว่าจะ on air ประมาณ Q1 นะครับ ประมาณมีนา หรือประมาณต้นเมษาของปี 2569 ครับ
มาที่พี่เจฟค่ะในฐานะนายก อุปนายกนี้เรื่องนี้นี่น่าสนับสนุนยังไงบ้างคะ
ก็น่าสนับสนุนมากครับมา จริงๆแล้วไม่ได้เล่นละครกับซีรีส์มานานแล้วนะครับ มารับเรื่องนี้ก็เพราะว่าเห็นมีความเป็นไทย ซึ่งอันนี้สำคัญมากในด้านของสมาคมแล้วเนี่ยเราพยายามจะผลักดันอะไรที่เป็นไทยๆนะครับ มวยไทยก็เป็นอย่างหนึ่งที่ดังทั่วโลกไทย boxing ไทย box short ทุกอย่างเนี่ยคือจับต้องขายได้หมด เพราะฉะนั้นเรื่องนี้เขามีน้องๆมีการ training ฝึกฝนมาอย่างดีและจริงจังกับค่ายที่มี คุณภาพนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแม่ไม้มวยไทยเนี่ยของจริงไม่ใช่แบบว่า street kicking นะเราก็เลยอยากจะเผยแพร่ตรงนี้แล้วก็สนับสนุนเรื่องนี้เต็มที่เลยครับ
ทราบว่าได้เล่นเรื่องนี้ด้วยห่างหายจากงานละครไปนานกี่ปีแล้วคะ
จริงๆก็ประมาณเกือบ2 ปีครับเกือบ2 ปีห่างหายไปก็อย่างที่บอกก็ ตอนนี้ก็ไม่มีบทอะไรนอกจากพ่อมาตลอด
<laughs> ยังได้อยู่นะจริงๆนะ
ไม่ได้
ยังได้อยู่ใช่ไหมคะ
ครับได้
จริงๆจริงๆจริงๆเป็นพี่ชายก็ได้เลย
เรียกว่าต้องกลับมาเขาสนิทใหม่อีกครั้งไหมคะพี่
ก็บ้างครับก็บ้างแต่ว่าจริง ๆ แล้วก็ถึงแม้ไม่ได้เล่น แต่ก็ยังอยู่ในวงการตรงนี้ตลอดเราก็จะไป เที่ยวไปเยี่ยมตามกองต่างๆ หรือบางทีก็ไปเป็นโค้ชให้ก็มีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้ทิ้งตรงนี้ไปเลยทีเดียว
น้องๆเด็กใหม่ๆเป็นยังไงบ้างคะ
เก่งมากพวกนี้มีน้องๆมีความพยายามสูง เขาซ้อมมาเยอะและซ้อมอย่างจริงจังพอเห็นตอนที่เขาเล่นซีรีส์ในบทในละครแล้วเนี่ย ไม่ใช่เฉพาะ ชกต่อยอย่างเดียว แต่เวลาเข้าบทดราม่าหรือ จะตลกเนี่ยเขาทำได้ดีเลยทำได้ดีแล้วก็รู้ว่าเขาฝึกกันมาเยอะแล้ว ได้เรียนการแสดงมาเยอะพอสมควรเลยละครับ
มาที่น้องๆนักแสดงมาเดี๋ยวแนะนำตัวเองแล้วก็บทบาทเป็นใครยังไงบ้าง เข้าไปข้างในเดี๋ยวลงเข้าไปใกล้ๆไมค์
ได้เลย
สวัสดีครับ ผมทามโอบนิธิรับบทเป็นขุนพลครับ
ครับ สวัสดีครับผมทิวรัชนนท์นะครับ รับบทเป็นชาไทยครับ
ครับ สวัสดีครับนัทไตรพัฒน์นะครับ รับบทเป็นเมธครับ
สวัสดีครับไกด์ปิวัฒน์คงสำราญครับรับบทเป็นกองทัพครับ
สวัสดีครับบีบอยนันทกรครับรับบทเป็นซันครับ
เตรียมตัวกันยังไงบ้างเรื่องนี้ลูกเพราะว่าเขาจริงแน่ๆอ่ะ
ครับ ก็พวกเราก็เตรียมตัวในการที่เราเวิร์กช็อปกันนะฮะแล้วเราก็พวกเราทุกคนทำงานหนักมากในการซ้อมแล้วก็ ที่จะทำผลงานให้ออกมาให้ทุกคนได้เห็นแล้วมันดีจริง ๆ ครับว่าให้มันสมจริงจริงๆว่าคำว่ามวยไทยมีเอกลักษณ์เป็นยังไงบ้างครับ
ทีม นะ นักแสดงแล้วเราต้องแบบฟิตร่างกายยังไงกันบ้างเพราะแต่ละคนก็คือต้องชกมวยด้วยอย่างนี้
ก็ เรื่องนี้มันต้อง เพราะผมก็เรื่องนี้ด้วยความที่ว่ามันต้องแบบขายหุ่นอะไรแบบนี้แล้วก็แบบศิลปะแม่ไม้มวยไทยมันจะต้องแบบเป๊ะผมก็เลยต้องฟิตหุ่นแล้วก็เรียนมวยไทยด้วยแล้วก็ทั้งการแสดงเราจะต้องแบบให้ดีที่สุดครับผม
บรรยากาศในการถ่าย pilot แต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
บรรยากาศในการถ่าย pilot ก็ค่อนข้างที่จะแบบว่าตื่นเต้นมากๆครับแล้วก็ ทุกคนเนี่ยแบบตั้งใจกันทำงานมากผมแต่ด้วยความที่ว่าวันนั้นก็อาจจะมีฝนตกบ้างนิดนึงครับผมแต่โชคดีทุกคนช่วยกันนะครับ แล้วก็ทำผลงานได้ออกมาอย่างเต็มที่ครับ
วันนี้ pilot จะ on air แล้วค่ะเด็กๆแต่ละคนเป็นยังไงลูกตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้น
ก็วันนี้ pilot จะ on air ช่วงเย็นครับ แล้วก็อีกไม่นานจะเข้าไปดูกันในโรงภาพยนตร์แล้วก็รู้สึกตื่นเต้นครับ ก็คือแอบไปสอบถามหลังบ้านมาเยอะแยะมากมายว่าเป็นยังไงบ้างเขาบอกว่าอันเนี้ย ดีมากๆเลย ก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราด้วยนะครับ
มาที่พี่เต้ค่ะความน่าสนใจของเรื่องนี้นอกจากน้องๆแล้ว จุดเด่นในเรื่องนี้คืออะไรบ้างคะ
เอาจริงๆเลยนะฮะก็คืออยากจะเผยแพร่มวยไทยเลยนะเพราะเราคนไทยนะ แล้วมวยไทยนี่คือยังไงจะอยู่คู่ประเทศตั้งแต่แบบชาติไหนๆมาแล้วนะครับแล้วมันต้องอยู่คู่ไปแล้วจริงๆอ่ะอยากให้มวยไทยเนี่ยมันเป็นอยากให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางของมวยไทยโลกอย่างจริงจังอยากให้รัฐบาลเนี่ยช่วยผลักดันตรงนี้ด้วยนะเพราะว่าจริงๆเดี๋ยวกลัวชาวบ้านไปเคลม <laughs> คือเอาจริงๆนะเราคนไทยรักคือตัวเองอ่ะก็ไม่ค่อยแข็งแรงที่จะฝึกมวยไทยแต่ว่าก็มีพื้นฐานอยู่บ้างนะครับแล้วเห็นว่ามวยไทยเนี่ยยังไงก็ต้องแบบ อนุรักษ์ไว้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงเอาพูดจริงทุกเพศทุกวัยเล่นได้หมดแล้วมันป้องกันตัวเองได้จริงใช่ไหมพี่เป๊ปเนาะเพราะฉะนั้นก็เลยจะบอกว่ามวยไทยเนี่ยเป็นสมบัติล้ำค่าที่มาติดตัวตั้งแต่ รุ่นปู่รุ่นย่าเพราะฉะนั้นเราต้องรักษาไว้นะครับฝากมวยไทยไว้กับคนไทยให้อยู่คู่คนไทยอยู่กับโลกตลอดไปเลยนะครับ
นอกจากนี้นอกจากมวยว่าแซ่บแล้วได้ข่าวว่า love scene ก็แซ่บด้วยคู่เอกของเรื่องยังไงลูกแต่แถลงนิดนึงลูก
NC
เข้าไปใกล้ๆไหม
แซ่บเหรอ แซ่บเหรอ
ขยับแถลงเรื่องนี้นิดนึงลูก
คำถามคืออะไรนะครับ
love scene มันดุพอๆกับมวยเลยหรือเปล่าหรือยังไง
มันเป็นยังไงใช่ไหมครับ แล้ว love scene ไม่เกี่ยวอะไรกับมวยเลยครับต้องบอกก่อน love scene มันคนละอย่างเลยครับ คือไม่อยาก spoil มากครับ อีก2 ชั่วโมงก็ได้ดูครับ love scene มันแซ่บมากๆเลยครับ มันไม่เหมือน love scene แต่ก่อนนะครับ มันเดี๋ยวนี้ love scene มัน
มันหนาวใช่ไหมมันเย็นมากใช่ไหม
มันเย็นนะครับ
มันเย็นใช่ไหม
ให้ทุกคนดูแล้วก็ชมนะครับ
แล้วเราล่ะในฐานะที่ต้องร่วมแสดงด้วยเป็นยังไงลูก
ก็รู้สึกดีใจมากๆครับที่ได้ร่วมแสดงซีรีส์ Swing Kick ครับผมเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่แบบ ไกลตัวผมมากเพราะผมไม่เคยคิดเลยว่าจะได้มาเรียนมวยไทยครับผมก็ต้องขอบคุณที่ครูเป้ผู้จัดนะครับผมที่ ได้ให้ผมได้รับบทในเรื่องนี้ครับผม
ใครพี่เป้กับพี่เป๊ปไปกดฝากซีรีส์เรื่องนี้นิดนึงค่ะ
พี่ไปก่อนเลย
ก็ขอฝากผลงานเรื่องนี้นะครับเพราะว่าตั้งใจทำงานมากเลยนะครับแล้วน้องๆเนี่ยแบบฝึกกันแบบสุดชีวิตนะแล้วบทจะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาจนแบบว่าแบบ เมื่อไหร่มันจะบทลงตัวสักทีแต่กว่าจะลงตัวมันก็น่าจะคุ้มกับที่การรอคอยนะครับฝากเยอะเลยนะครับเราคนไทยด้วยกันเราต้องเอาตัวนี้ให้แบบว่าเอาให้อยู่ก่อนนะครับมวยไทยต้องอยู่นะครับแล้วก็ส่วนที่อะไรจะตามมานี่ก็แล้วแต่ข้างหน้าแล้วกันแต่คิดว่ารับรองเกิดแน่นอนนะครับแล้วก็งานนี้นะครับต้องขอบคุณพี่เป๊ปด้วยนะครับที่นายกสมาคมวายคอนเทนต์ไทยนะครับที่ดูแลเป็นอย่างดีเลยแล้วก็ให้โอกาสแบบว่าเราก็จะไม่ทำให้ผิดหวังเลยนะครับเพราะว่าจริงๆอะมันเป็น วายก็จริงนะครับแต่จริงๆเนี่ยมันเป็นวายที่เป็นศิลปะเพราะมันเป็น mass เดี๋ยวนี้เราก็ต้องนิดนึงเนาะ เราก็นิดนึงแต่ว่าเราเน้นมวยไทยมากเลยนะครับแล้วก็วาไรตี้สุดชีวิตเลยนะครับ
เจ๊ค่ะ
ก็อยากจะฝากเรื่องนี้ด้วยเช่นกันนะครับ คือจริงๆแล้ว นักแสดงทั่วไปเวลาก่อนเล่นซีรีส์หรืออะไรเนี่ยก็จะต้องมีเวิร์กช็อปมีการแสดง แต่ของน้องๆพวกนี้นอกเหนือไปกว่านั้นก็คือต้องไปฝึกมวยนะครับฟิตออกกำลังกาย มันยิ่งเป็นงานที่เบิ้ลยากขึ้นไปอีก เพราะฉะนั้นถ้าเด็กๆไม่มีความตั้งใจหรือไม่มีความมุมานะแล้วเนี่ยคงอยู่มาได้ไม่ถึงวันนี้เพราะว่ามันหลายหลายเดือนแล้วนะที่ฝึกกันมาแล้วเขาแข็งแกร่งกันมากนี่ คือภูมิใจนะภูมิใจกับน้องๆกลุ่มนี้จริงๆครับขอฝากเรื่องนี้ไว้เพราะทุกคนตั้งใจพี่เป้เองก็อย่างที่บอกเลยว่าอยากจะสนับสนุนมวยไทยอย่างที่เราคนไทยด้วยกันขอก็ฝากไว้ด้วยช่วยดูด้วยแล้วผลักดันเรื่องนี้ให้โกอินเตอร์ให้เยอะที่สุดนะครับขยายความเป็นไทยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องมวยก็ดีหรือเรื่องอื่นที่น้องจะหยิบจับหรือใส่เนี่ยก็เป็นไทยหมดเลยครับ ขอคำสนับสนุนด้วยนะครับ
เด็กๆค่ะ ฝาก ผลงานเรื่องนี้นิดนึงลูก
ก็ขอโทษนะครับ ก็ขอเป็นตัวแทนนะครับ ให้กับทุกคนในเรื่องด้วยละกันครับ จริง ๆ แล้วเรื่องนี้พวกเราตั้งใจมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ตัวบทเนี่ยพี่ๆเขาก็ตั้งใจเขียนมามากๆ แล้วก็ในเรื่องของแม่ไม้มวยไทยเนี่ยเราก็ต้องการที่จะถ่ายทอดศิลปะอย่างเต็มที่ครับ มันไม่ได้เป็นเพียงแค่ มวยไทยเต็มรูปแบบอย่างเดียว มันมีทั้งในเรื่องของ การทำงานภายในด้วย จริง ๆ แล้วก็ทุกอย่างทุกคนตั้งใจกันมาก ๆ เราแทบจะไม่ได้ เอาความเป็นสากลมาใส่เลย แทบจะเอาความเป็นไทยใส่ไปทั้งหมด ดังนั้นแล้วเนี่ย เรียกได้ว่าเรื่องนี้สนับสนุนเต็มที่ในเรื่องของศิลปะแม่ไม้มวยไทยของประเทศไทยของเราครับ แล้วก็ในเรื่องของ ความสนุก อันนี้ไม่ต้องพูดถึงแน่นอน เดี๋ยวรอดูใน pilot กันดีกว่า เพราะว่าขนาดพวกผมเองเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยเราอ่านบทกันมาประมาณหนึ่งเข้าใจว่ามันอาจจะมีความเครียดนิดนึงเกี่ยวกับในเรื่องของความรู้สึกหรือเปล่า แต่พอตัว pilot ออกมาเนี่ย ผมมั่นใจว่าทุกคนจะแปลกใจพูดแล้วขนลุก <laughs> ยังไงก็ฝากด้วยนะครับ เต็มที่ครับ
ค่ะ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับขอบคุณนะครับ
บ